จุมกาค่ะ
นะครับ จากนั้นก็จะ
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้โป้งเหน่งก็ได้มีโอกาสนะคะมาทำบุญ
ก่อนที่จะมอบทุนเนี่ยจะได้เรียนเชิญท่านนายอำเภอได้
ร่วมถวายเพลนะคะ ที่วัดขยองสระขยองตำบลตะอองนะคะ
ถวาย กองบุญนะครับเรียกว่า
หรือวัดสังมงคลนะคะ
กองทุนคณะสงฆ์ นะครับ
เมนะคะเมรุ
นะครับ 43 44 45 แล้วนะครับ
ที่วัดสังมงคลนะคะ
ก็เดี๋ยวจะนำเรียนรายชื่อดังกล่าวนะครับ
สุดทึ่งมากๆเลยนะคะ ก็เป็น
ซึ่ง
จุดท่องเที่ยวของตำบลตะอองนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ของเรากำลังรวบรวมนะครับเกี่ยวกับรายชื่อ
วันนี้โป้งเหน่ง ได้มีโอกาสนะคะ ก็มากราบ หลวงพ่อยาด้วยนะคะ
ครับ ขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับเด็กนักเรียนนะครับที่มารับทุนนะครับ
พาคุณแม่มาด้วยนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสดีนะคะพาคุณแม่มากราบหลวงพ่อยา
ก็ฝั่งด้านทิศตะวันออกนะ
อันนี้ก็ได้จากการแบ่งปัน
ได้ถือโอกาสนะคะมา ถ่ายวิดีโอนะคะมาชม
นะครับเป็นกองบุญคุณธรรมเช่นเดียวกันครับในทุกวัดที่ผ่านมา
เมรุที่ใช้งบประมาณ เยอะมากๆนะคะ
ก็เป็น
ทุกคน
กองทุนกลางคณะสงฆ์ครับเพื่อมีค่าใช้จ่ายนะพระเดชพระคุณทั้งตำบลท่านมีภารกิจ
14 ล้าน 14 ล้านนะคะโอ้โหหนึ่งเดียวในโลกนะคะที่นี่
นะครับที่จะต้องดำเนินการอะไรก็ตามก็ใช้
ถ้าใครมาถึงนี่แล้วอ่ะ ถ้าไม่มา
กองทุนนี้ในการดำเนินการ
เช็คอินเนี่ยถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะ
นะครับเสร็จแล้วก็มอบทุนนักเรียน
หนึ่งเดียวในโลกนะคะเมรุเม
จากนั้นก็จะได้มอบ
นที่ ใช้งบประมาณ
เกียรติบัตรนะครับ
เยอะมากๆนะคะก็วันนี้โป้งเหน่งก็
ให้กับ ตัวแทนหมู่บ้าน
พาครอบครัวนะคะ
นะซึ่ง
มาไหว้หลวงพ่อยาด้วยนะคะ
แต่ละหมู่บ้านก็จะมี
ก็จะมีคุณแม่แล้วก็นะคะป้าหน่อยนะคะ
บ้าน
มาไหว้ท่านด้วยนะคะ
สะอาด
เพื่อความเป็นสิริมงคล
ธรรมชาติน่ามองเยี่ยม
เมนแห่งนี้นะคะ ก็จะมี
ซึ่งดับดีเยี่ยมเนี่ยได้มอบไปแล้วครับเมื่อท่านผู้ว่าเดินทางมา
สี่ทิศ มีสี่ทิศนะคะ จะเป็นระบบเป็นระบบไฟฟ้าเตาไฟฟ้านะคะ
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ ในรอบนี้เราก็จะมอบในส่วนของ
หนึ่งเดียวในโลกนะคะเพื่อนๆ อยู่ที่ตำบลตาอองนะคะ
ระดับดีมากกับระดับดี
อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ก็เป็น
นะครับโดยแต่ละหมู่บ้านหมู่บ้านละ
อำเภอบ้านเกิดของโป้งเหน่งเองนะคะโป้งเหน่งเป็นคนอำเภอเมือง
สองท่านด้วยกันครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจครับให้กับพี่น้องเราที่
จังหวัดสุรินทร์เยคแมสระแสรยืนนี่เฮ้ยคแมสระยืน
ได้ ทำความดีกันในช่วงที่ผ่านมา
นี่ค่ะทุกคนสวยมากๆเลยนะคะปรับงบประมาณที่ใช้
ต่อไป นะครับแล้วก็
สร้างเมนหลังนี้นะคะ ก็เป็น
ค่อยปรับ
จาก
เพิ่มปูนให้เกิดความเหมาะสม
ผู้มีจิตศรัทธานะคะ จาก
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ชาวบ้านนะคะ ที่ผู้มีจิตศรัทธานะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
ได้ร่วมบริจาคมานะคะ
ก็ขอต้อนรับเดินทาง มาร่วมทำบุญในวันนี้
สวยงามมากๆเลยนะคะ หนึ่งเดียวในโลก
ซึ่งวัดสังมงคล นะครับ ได้ สร้าง
นี่ค่ะทุกคน
นะครับด้วยแรง ศรัทธาของพี่น้องพุทธศาสนิกชนโดยพระเดชพระคุณแล้วก็สร้างนะครับวัดแห่งนี้ขึ้นมา
ป้าหน่อยก็มาด้วยนะคะแต่พวกหนีเซลฟี่เอง
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้เป็นที่พึ่งนะครับทางใจ
ป้าหน่อย
ได้
ครับสำหรับโรงทานท่านใดนะครับที่ได้ นำมาตั้งวางแล้วแต่ไม่มีรายชื่อก็ขอให้ท่านได้มาแจ้งที่กองอำนวยการด้วยนะครับ พี่น้องครับก็ขอขอบคุณนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวตำบลตะอองของเราตอนนี้ก็กำลังหลั่งไหลเดินทางมาสู่ วัดสังมงคลของเราซึ่งเป็นพื้นที่นะครับอยู่ฝั่งทิศใต้ของตำบลสุดนะครับก็จะติดกับเขตอลำดวนเขตอำเภอปราสาทนะครับนะ
เดี๋ยวเราเดินไปรอบๆไหม
ติดเขต ตำบลบ้านไทรนะครับนะซึ่ง
สวัสดีค่ะ ค่ะนี่ด้านหลังนี้ก็เป็น
พื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นชายแดนระหว่างอำเภอของเราก็ถือว่าบางโรงเรือนโรงพัก
เมนะคะเป็นเมรุนะคะ
<laughs> ซึ่งอลังการเหลือเกินนะครับ <laughs> สร้างเสร็จไม่ถึงเดือนนะครับตรงนี้นะครับครับ เห็นท่านกำนันแล้วนะครับก็ขออนุญาต ท่านกำนัน มาพบปะพี่น้องชาวบ้านนะครับนะซึ่ง สามารถสร้างอะไรหลายๆ อย่างเหมือนดังเนรมิตนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในห้วงของการพัฒนานะครับนะ ก็ขอขอบคุณนะครับ โดยเฉพาะศิษยานุศิษย์นะครับ จากพี่น้องไม่ว่าจะเป็นตำบลตาออง ตำบลใกล้เคียงก็ดีนะครับนะ มาจากต่างจังหวัดก็ดี ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ ในโอกาสนี้ด้วยนะครับนะ ตอนนี้กองอำนวยการของเรานะครับ จะอยู่ฝั่งทิศหน้าเมรุ <laughs> พูดได้ก็หน้าเมรุเนาะ เพราะว่าท่านใดอาจจะมาแล้วก็อยากจะช่วยบริจาคนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ ผู้นำของเราทั้ง 16 หมู่บ้าน ตอนนี้มาเกือบครบทุกท่านแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ